สวัสดีค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เริ่มต้นคลิปนี้ก็จะแบบเริ่มต้นด้วยคำว่าสวัสดีค่ะทุกคนทุกครั้งเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น channel หรือว่าช่อง YouTube ของกิ๊กเองนะคะ ซึ่งชื่อช่อง Kukkik A. Dizon นะคะ โดยในนี้ก็จะเริ่มทำรายการแรกนะคะ จะชื่อว่ารายการ มนุษย์ป้าหน้าเด็ก มนุษย์ป้าคนนี้เขาเป็นใคร เขาก็คือตัวกิ๊กเองค่ะทำไมถึงอยากทำรายการนี้ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความมนุษย์ป้าที่อยู่ใน เหมือนร่างของเด็ก แบบกิ๊กเนี่ยนะคะ อาจจะมีความแบบ ติ๊งต้องเหมือนเด็กๆ แต่ ก็มีความมนุษย์ป้าตามวัยนะ มันจะเป็นยังไง ก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นดอยแม่สะโง้กันนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นดอยค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมทองคำค่ะ จะมีทั้ง แม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็กั้นด้วย ประเทศพม่าไกลๆลิบๆนู่นนะคะ แล้วก็ประเทศลาวนะคะ ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ และตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ ก็คืออำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นจุดชมวิวที่วัด ผาเงานะคะ ถ้าทุกคนมาตรงนี้คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดของวันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กิ๊กก็มาถึงอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านกาแฟสตาร์ดอยค่ะ ซึ่งก็อยู่ในดอยแม่สะโง้นี่เองนะคะ วิวสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังของกิ๊กนะคะ ตรงนี้มองไปก็ยังเห็นทะเลหมอกอยู่นะคะ ตรงนี้ในส่วนที่พักของเขาก็จะมีโดมด้วยนะคะ ด้านหลังสีขาวๆตรงนั้นค่ะ เป็นโดมค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตึกที่พักด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาพักกิน น้ำค่ะ เป็นอัญชันมะนาวนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปพักกินน้ำถ่ายรูปเล่น บริเวณนี้ที่สวยๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว เพื่อนๆไปชมภาพ กันเลยค่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง ฝากดวงใจอ้ายลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจอ้ายจะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจอ้ายแทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงและไผใจอ้ายจมแทบพาสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายผู้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กิ๊กก็อยู่ที่ ดอยแม่สะโง้จังหวัดเชียงรายนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่จะเห็นได้ 3 ประเทศนะคะ ก็คือยืนอยู่ที่ประเทศไทย แล้วมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาว แล้วก็ประเทศเมียนมานะคะ วันนี้นะคะกิ๊กขึ้นดอยมานะคะ จะขอนอนอยู่บนดอยแม่สะโง้สักหนึ่งคืนนะคะ เพื่อพรุ่งนี้นะคะ ก็จะนำ เงินที่ได้จากการขายเสื้อผ้าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เงินที่ได้จาก ที่เพื่อนๆนะคะ ช่วยบริจาคเข้ามาเป็นของขวัญวันเกิดกิ๊กนะคะ กิ๊กก็จะนำตรงนั้นนะคะ เอามาให้ บริจาคให้กับน้องๆที่ยากไร้บนดอยที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตามที่ได้เคยแจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ก็ วันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเงินพวกนั้นนะคะไปบริจาค แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะเก็บบรรยากาศที่ดอยแม่สะโง้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ข้างหลังนะคะคือ บ่ายแล้วนะคะ บ่ายแบบแดดร้อนมากนะคะ แต่ว่าที่นี่ยัง 18 องศาแล้วก็มีหมอกนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะยังหมอกเข้มข้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศจากที่บนดอยนี้ให้เพื่อนๆไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ เราเข้ามาชมวิวอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น ด้านนี้ค่ะ มีเต็นท์สีขาวๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวมีหมูกระทะมาเสิร์ฟให้ที่หน้าเต็นท์ด้วยนะคะ ตรงที่เดินอยู่เป็นสะพานชมวิวของ ละโง้วิวรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นสะพานไม้อย่างนี้ไปยาวๆจนถึงสุด ปลายทางตรงนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรา ไปชมกันค่ะทุกคน
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัด
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ เห็นเส้นแบบยูนิคอร์นข้างหลังใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โอ้แล้วก็มีจุดที่ทุกคนกางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งของสะพานนะคะ กำลังจะเดินอ้อมมาสุดอีกด้านหนึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทาน หมูย่างบนดอยกันค่ะทุกคน เป็นแบบหมูกระทะอะค่ะ เป็นธรรมเนียมของที่นี่มั้งคะที่จะต้องกินหมูกระทะบนดอยนะคะ เดี๋ยวอาหารเย็นวันนี้จะเป็นหมูกระทะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีชิงช้าสวรรค์ค่ะ เอาไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะคะ เป็นชิงช้าของชนเผ่าอาข่านะคะ แล้วก็จะมี พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ แล้วก็มีบ้านพักสไตล์บ้านชนเผ่าอาข่าอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน โอเคยังไงนะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปให้ทุกคนดูว่าขี่ยังไงนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากค่ะ โอ้โห ดูตรงนี้นะคะ สวยเหลือเกิน กินหมูกระทะข้างบนนี้ค่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง ฝากดวงใจอ้ายลอยลงไปบนนภา
สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ เราก็ได้เห็นทะเลหมอกที่หน้าห้องพักเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมทะเลหมอกที่จุดชมวิวเมื่อวานที่ถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ มีเพลงเปิดเสียงดังทั้งคืนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่วิวข้างบนกันนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง ฝากดวงใจอ้ายลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจอ้ายจะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจอ้ายแทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงและภายใจ